ที่ใหญ่โตได้สำเร็จได้โดยง่าย
สวัสดีค่ะ
ไม่มีอุปสรรค
หลังจากเราไป
มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ทำบัตรประชาชนที่อำเภอท่าศาลากันมานะคะ
มีอำนาจบารมี บริวารที่ดี
ระหว่างทางกลับบ้านเราก็แวะ
มีแต่ความร่ผลให้ผู้คนที่มาปฏิบัติธรรม
ที่วัดยางใหญ่ พาคุณป้าแต้วไปทำบุญร่วมกันค่ะ
ไม่มีคนคิดปองร้าย ไม่ขาดแคลนปัจจัยสี่ เกิดชาติไหน
จะได้สบายใจ
ก็มีแต่คนนับหน้าถือตากราบนานเท่านาน
ร่ำรวยสดชื่นแจ่มใส
ประธานดินวัดเดินผ่านร้านขายลอตเตอรี่ จะเห็นรูปปั้นเราได้รับดอกไม้และผ้าแดงครบแล้วนะครับ เดินตรงขึ้นบันไดไปยังวิหารหลวงพ่อวัดยางใหญ่หลังสุดได้เลยครับ
ทำบุญก็มีหลายแบบนะคะในวัด ตามขั้นตอนเยอะแยะมากมาย
แล้วไปยังจุดต่างๆดังนี้ครับผม จุดที่หนึ่งนำดอกไม้บูชาไหว้ขอพรหลวงพ่อวัดยางใหญ่ในวิหารก่อนนะครับ
พาคนแก่มาทำบุญ คนแก่บัตรประชาชนหมด อายุตั้ง 4-5 เดือนแล้วไม่รู้ตัวเลย
เสร็จแล้ว
ทำเสร็จก็ระหว่างทางกลับบ้าน
หลังคาพระอุโบสถ ส่งผลให้สามารถทำงานที่ใหญ่โตง่าย
ก็มาแวะวัดยางใหญ่ตาพรานบุญ
ไม่มีอุปสรรค มีแต่สิ่งที่
ที่ตำบลท่าขึ้นก่อนถึงบ้านตำบลสระแก้ว
ทางซุ้มประตูเชิด ห้องน้ำจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่านเดินตรงไปเลยครับ
มาเที่ยวกันได้นะคะ วัดสีชมพู วัดสีชมพูสวยงามมากค่ะ เสี่ยงเซียมซีได้เลข 12 กับเลข 2
เลยก็ได้เนาะ
พาป้าแต้วมาไหว้ตาพรานบุญที่วัดยางใหญ่ ตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช อยู่ข้างบ้านห่างไม่ถึง 10 โลค่ะ
และบุญกุศลให้ผู้คนที่มา
อิ่มบุญอิ่มใจอิ่มอกอิ่มใจ
จะอยู่ทางด้านซ้ายมือของท่าน
พาคนแก่ไปทำบัตรประชาชน
เดินตรงไปเลยครับ
หึ
เสร็จก็มาแวะระหว่างทางกลับบ้านค่ะ
ห้องน้ำก็จะ
วัดสีชมพูนะคะ พาป้าแต้วไปทำบัตรประจำตัวประชาชน ป้าแต้วเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ ป้าแต้วพาไปทำบุญ ป้าแต้วให้ตังค์ทำบุญ ป้าแต้วเลี้ยงน้ำขนมที่ร้านอีก ป้าแต้วใจดีมากเลยค่ะ วัดก็สวยงามมาก หน้าวัดมีหุ่นมโนรา ไปถ่ายรูปกันเหมือนวัยรุ่นเลยค่ะ ถ่ายรูปกับคนแก่ น่ารัก ขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปีนะป้าแต้ว เก็บภาพกันไว้ดู แม่เมย์กับป้าแต้ว ที่วัดยางใหญ่ตาพรานบุญ เชิญมาเที่ยวกันได้นะคะ อิ่มบุญ อิ่มอกอิ่มใจ ยิ้มแย้มแจ่มใส ร่างกายแข็งแรงค่ะ ยิ้มหวานเลย หน้าวัดก็สวยนะคะ ในโบสถ์ก็สวย ไหว้พระกัน ดอกไม้ก็สีชมพู ท้าวเวสสุวรรณก็มีค่ะ